จระเข้น้ำจืดเฮ้ย อีเปิดก่อนได้ปูด สับสับดิสับดิสับดิสับกระเฮียแล้วมึงตีแรงจังวะอย่า อย่าอะไรอะไร อะไร อะไร กด skill ไม่โดนไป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 ก่อนละกลัวครั้งนี้แหละมึงเจอกูลืมซื้อของเฮ้ยเพื่อนเราจะกลับบ้านแล้วนะ เพื่อน อะไรตีไปหมุนมาหนึ่งที เดี๋ยวกูสวนเดี๋ยวกูสวนกูแค่ขู่ ปลามั่วไอ้โง่
จังหวะนี้ผมจะสวน
เฮ้ยมามาดิ กูแค่ล้อเล่นเฉยๆหรอก เฮ้ย ทำแบบนี้ก็เกินไปเออเออเออ ตีป้อมแม่งเลยสัตว์ มึงไม่อยู่บ้านใช่ไหมมึงโดนกูนี่ไง ปาปาปา เฮ้ย โอ้ โอ้เอาไอ้มาดิ มาดิก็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 มาดิ ก็มาดิสู้ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าอืมอืมอืมโอ้ โอ้ข้ามาได้ผมด้วย
สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ยเลือดน้อยโดนกูนะ อืมโดนโดน คลิปการนี้น่าจะเอ้ยเฮียเจ้าของเลนมาขอโทษไม่ไม่มีอะไรพี่ผมไปเดินเล่นเฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาปะล่ะเอาปะล่ะ กดอีโมดออีโมดออีโมดอะไรอีโมดอะไรไม่ต้องขับเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูส่งกลับ หนึ่งสอง ตีซี่ไปตีทำไมฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกูมาถอนทีหลังนะเข้าพุ่มดีกว่า เฮ้ยตัวเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ยไอสัตว์ติดสปิน ไปไรเฮียเกียร์หมา เฮ้ยมาดิมาดิกด R เลยกด R เลยสู้เลย ไหวไหมไหวไหมอ้าวเพื่อนมาเอาเพื่อนกูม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 า ไม่วิ่งเร็วจังอ่ะ โอ้โถเอ้ยเฮ้ยก็มาดิหูหู มามามาเลยมาเลยพี่พี่พี่เราคุยกันได้นะเราคือแบบเป็นเพื่อนกันไง ไอสัตว์เพื่อนกัน ไอ้ กด R ไป มีแรงเหรอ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 ครับไล่รอบนี้เสร็จกูแล้วเสร็จกูแล้วเสร็จกูแล้วผมได้กี่คิวแล้วเนี่ย ดูตรงไหนวะสองคิวสองคิวอะกลับมา กลับมาตายแล้วทีดิ เอออยู่ผมว่าเกิดแฮะเฮ้ย เอ้ย มาดิ มาดิครับใจใหญ่ใจใหญ่ใจใหญ่ไหมใจใหญ่หรือเปล่า เฮ้ยไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย อะไรอะไรกลับบ้านอย่างสบายใจสบายใจและสบายใจนี่คือตัวอะไรครับทุกคน มันกินได้ไหมวะมาวะลุมกินโต๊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 ะ ไปไหนโอ้โหรอดนะมึงรอดหรอ ไอ้นึกว่าแมงวันอืม เคียนตีคีเตียนอืม มันเป็นของกูแล้ว อ่าเฮ้ยโจทย์กูมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยเก่งเหรอ ฮะเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ อี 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 กูไม่เมนติ เมนติค่อยรูมโอเคปะเอาปะล่ะ เหมือนอยากมีเรื่องอ่ะอยากมีเรื่องใช่ไหม อยากมีเรื่องใช่ไหม ตีสิ อยากมีเรื่องใช่ไหมอยากมีเรื่องใช่ไหมทุกคนผมคุณว่าผมจะไหวไหม ทำไมเยอะจังอะ ทำไมอะไรทำไมตีนะเฮ้ยจังหวะนี้แหละโยนเลย โยนเลย โยนเลย วู้ฮู้ โยนเลยโยนเลย โยนเลยวู้ฮู้วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดี เฮ้ย อ่า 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 อ่าแหวนจระเข้แว้นลืมเอาของโอ้โห โอ้โห มันแรงจังอะช่วยด้วยคุณโดนบทเลยตีหมุนปาบปาบ เออ <laughs> ไปด้วยกันไปด้วยกันครับพี่เนอร์สบอทนี่เขาไม่สนใจขนาดนี้เหรอบอทแม่งไม่สนใจกูเลยอะเฮ้ยเฮียงู งูไอ้สัตว์งู รอด้วยไปตีงูกันฮะมามาเลยมาเลยตีเลยพี่นาซัสจัดมันจัดมัน จัดมัน จัดมัน จัดมันหัวมันไปมันจะตายแล้วพี่
มานี่
โอ้นิดเดียว
มาให้กูตบให้หนำใจ
โอ้เกินเกินเกิน เออ อ้าวเฮียหาย กูจะตายแหละเฮ้ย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 เอ้ยเฮ้ยว้าววิ่งโง่ อ้าวแล้วกูไม่เดินล่ะกดวีคมันเออ เฮ้ยมันตีแรงจังวะ เอาว่าไงพี่นาซาสวัสดีครับพี่มาเอาอะไรเหรอครับ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยดิพี่พี่พี่โอ้พี่โอ้ เขาขโมยบัฟ สู้ๆครับ พี่สู้สู้พี่หมาสู้สู้ อืมนี่ยืนควงโชว์ กายกรรม ไหวไหมนะกูว่ามันโดนบัฟตีตายวะอ่ะช่วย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 อ่ะ โอ้พี่ช่วยช่วยอ่ะช่วยช่วยกันเราก็เป็นคนเหมือนกันใช่ไหม แล้วกูจะตายแทนแล้วเนี่ยอ่ะ มาตีแรงจังวะบัฟเนี่ย ลาช็อต โอ้พี่โหทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยไปดูซิไปดูซิผมมาแล้วครับ เอาไหนอ่ะเอาเอา ชุมชนตะกี้ไปไหนเอ้า นี่คืออะไรอ่ะ ตีแม่งเลยตีแม่งเลย ไม่ไงเออไปได้เงินด้วยได้เงินด้วยไปตีงูแป๊บ เฮ้ยอย่าวาร์ปดิเดินมาตั้งไกลโอ้โหแอบดีกว่า เฮ้ยไป เฮ้ย มาดิมาดิครับไม่เลื่อนไม่ลดเลยเลื่อนไม่ลดเลยเอาดีไปด้วยอืม อะไรไม่ตายอืม อืม ขูดไปเฮ้ย ใครยิงเหี้ยอะไรมากูเห็นนะไปไหนไปไหนไปด้วยไปด้วยไอ้นี่มันต้องโดนกู นี่นี่เจ็บไหมล่ะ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 นี้ แม้ดีปะควรไป เอาเพื่อนเขาบวกกันนี่หว่าช่างแม่งเถอะโอ้ my gosh ไม่ทางทางออกอยู่ไหน สัตว์มองเหรอมองเหรอมองเหรอเฮ้ยไปไหนแล้ววะ อ๋อติดไปช่วยช่วย เยอะดีวะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่เดินมายิงเดียวได้เลย อืมมาแล้ว <laughs> มาแล้วครับเอ้ย โอ้ โอ้ยบ้ากูบ้า บ้า บ้าโอ้สะกดจิตโดนสะกดจิตอ้าขยับกล้องไม่ได้เอ้าอ๋อ พี่นาซัสพี่ไปช่วยเพื่อนสิครับพี่จะทำอะไรของพี่เนี่ยพี่ทำอะไรครับ กูเหมือนเนี่ยเหมือนตากล้องอะไปครับพี่ไปครับ ผมไปตีคลิปบนใช่ไหมครับพี่โอเคครับผมไปจบป้าดีกว่าเบื่อมาละเอ้ยเดินทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียโตกูเดินเปรี้ยวเกิน เดินฝ่าทะลุพิภพไปเลยอะ อะไรอะไร อันนี้กด W ไม่โดนเหรอเนี่ยอ้าวเอามึงมึงมึง มึงมึงเลยมึงเลยเอาเฮียพุ่งว่าว มึงเลย โอ้โหเลือดผมเป็นบาร์โค้ดทุกคน ขยายร่างบ้าบ้ากำลังบ้า ตีไปตีไปควรไป อะไรอะไร โอ้ชนะใสๆครับทุกคนชนะใสๆโอ้ โอ้ยออกไม่ได้อ้า โอ้โหเดี๋ยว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 ผมเดินผิดที เออ เออเออตายเหมือนกัน อ๋อ พี่นาซาสวัสดีครับ สวัสดีครับผมไปด้วยครับพี่ไปตีบ้านมันเถอะ โอ้ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเอาตัวกูอยู่ไหนเอ้า กูอยู่นี่กูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยเย้จบแล้วทุกคน